ระเบิดศึกการแข่งขันมวยรายการไทยไฟท์โคราชและ Isuzu cup super fight 2016 ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้รับความสนใจจากแฟนหมัดมวยเป็นจำนวนมากที่ร่วมเข้าชม หนึ่งในนั้นรวมถึงโดมินิค อดิยา ชาวต่างชาติที่เพิ่งมาสัมผัสมวยไทยติดขอบเวทีเป็นครั้งแรก โดมินิกเป็นชาวกาน่าที่เดินทางมาทำงานอยู่ในจังหวัดโคราชบอกว่าเขารักและหลงไหลเมืองไทย อาหารไทยและมวยไทย ดังนั้นเขาจึงไม่พลาดที่จะมาร่วมชมศึกไทยไฟท์ในครั้งนี้ โดยนักมวยไทยไฟท์ที่เขาชื่นชอบที่สุดคือสุดสาคร ส.กลิ่นมี ที่มีลีลาการชกอันพริ้วไหว อีกทั้งเขายังตื่นเต้นกับมวยคู่เอก Isuzu Cup Super Fight 2016 ที่เป็นการชิงชัยระหว่างพยัคฆ์สมุย ลูกเจ้าพ่อโรงต้มกลมสรรพสามิตกับปตท.เพชรรุ่งเรืองแชมป์มวย Isuzu Cup คนล่าสุด Why you like and how did you know Muay Thai?
Yeah, I think in Thailand this is my first time watching Muay Thai, but I've really enjoyed the show, and it's a good, and also the atmosphere is really, really nice. You know how you have so many fun and watching the fight. I have interest also watching boxing, and I feel also relaxed watching Muay Thai also in Thailand.
ฝรั่งที่นั่งอยู่ข้างผมคนนี้นะครับอาจจะดูเหมือนฝรั่งธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบและหลงไหลมวยไทยแบบฝรั่งทั่วๆไปนะครับแต่คุณรู้หรือไม่นะครับว่าคนที่นั่งอยู่ข้างผมคนนี้นะครับเขาเคยเกือบจะทำประตูทีมชาติอุรุกวัย แล้วก็จะพาทีมชาติกาน่าผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลก 2010 มาแล้วนะครับแต่ว่า เจอปาฏิหาริย์ Hand of God ของหลุยส์ ซัวเรสนะครับเขาคนนี้แหละครับโดมินิค อาดิยานะครับโดมินิค อาดิยาคนนี้ที่บอกว่าเดินทางมาทำงานในโคราชแท้จริงแล้วเขาคือนักฟุตบอลของทีมสวัสดิ์แคทนครราชสีมา FC ที่มีดีกรีเป็นถึงอดีตเยาวชนของสโมสรเอซีมิลานและทีมชาติกาน่าที่สำคัญเขาคนนี้เคยเกือบจะพังประตูทีมชาติอุรุกวัยและพากาน่าผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลโลก 2010 มาแล้วด้วยลูกโหม่งในช่วงต่อเวลาพิเศษแต่กลับถูกหลุยส์ ซัวเรสปฏิเสธด้วยการใช้มือทั้งสองข้างปัดออกมาจนมาแพ้จุดโทษในภายหลัง
I was really young to have chance to play in the World Cup, like at the age of 20 years. So I felt very great being there with most of the great players. And I had a chance to qualify with my team to semi-final. We couldn't make it, but I was so proud for myself representing my country as well.
เรื่องราวที่น่าหลงไหลของศิลปะแม่ไม้มวยไทยดึงดูดให้โดมินิกลืมความผิดหวังในครั้งวันวาน และเขายังคงเดินหน้าต่อไปในเป้าหมายใหม่ เพื่อพาทีมสวาทแคทประสบความสำเร็จให้ได้ และยามใดที่เขารู้สึกเหนื่อยล้า ก็จะมีมวยไทยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ให้เขากลับมาก้าวต่อด้วยหัวใจของนักสู้ที่ไม่แตกต่างกัน กฤษณะเพ็งรักถ่ายภาพ ณัฐวุฒิ บุญโท เนชั่นทีวี รายงาน